สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่างโจ๊ก DIY นะครับ วันนี้มาซ่อมเครื่องเจาะกระดาษนะครับ อาการเสียนะครับ ไฟไม่เข้านะครับ เราก็ เช็คแก้ไขนะครับ แผงวงจรเนาะ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ แคปสตาร์ทนะครับ แล้วก็ อีกอาการหนึ่งนะครับ เวลาเรากดให้มันเจาะกระดาษเนาะ มันจะเสียงดังมากนะครับ เสียงดังมาก เพราะว่าตัวนี้มันเหมือนมันเซ็นเซอร์ไม่ตรงนะครับ ก็เลย จัดการนะครับ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่ตัวนี้นะ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่ แล้วก็ เปลี่ยนแม่เหล็กใหม่นะครับ เพราะว่าแม่เหล็กตัวเก่ามัน ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เวลาทำงานนะครับ ก็ดู เนี่ยมันจะพอดีเลยนะครับ แล้วกด <coughs> ตัวเนี้ย นะพอดีนะครับ ก็ตัวนี้นะครับถ้าเราไม่แก้ไขตัวนี้นะมันจะดังแป๊กดังมากเลยเสียงดัง นะครับ แล้วก็ทำให้บูชตัวนี้แตกด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนบูชตัวนี้ใหม่นะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อดีๆนะครับ โอเคบูชข้างนี้ยังดีนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งงานนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ